คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะท่านผู้ฟังคะนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงคนเก่าเล่าอดีตนะคะเมื่อตอนที่แล้วนะคะอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะได้เล่าให้ฟังถึงการล่มสลายของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาค่ะแล้ววันนี้นะคะก็จะเริ่มเรื่องพระมหากษัตริย์กรุงธนบุรีกับเมืองพิษณุโลกนะคะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามได้จากอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะตอนนี้อยู่ในสายกับรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะเชิญเลยนะคะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราสิ้นสุดนะคะอาณาจักรของกรุงศรีอยุธยากันแล้วนะคะอาจารย์คะ
ครับ เอ่อก่อนกรุงศรีอยุธยาจะถูกพม่าตีแตกครั้งที่สอง เอ่อเนี่ยนะครับเอ่อพระเจ้าเอกทัตก็ได้เกณฑ์กองทัพของเมืองต่างๆที่ เอ่ออยู่ภายใต้อาณัติของกรุงศรีอยุธยานี่ให้กองทัพของเมืองต่างๆไปช่วยสู้รบในกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นหัวเมืองชั้นเอก เจ้าพระยาพิษณุโลกหรือว่าเจ้าพระยาเรืองท่านชื่อเรืองนะครับแล้วก็มีตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาพิษณุโลกวงเล็บเรือง
ค่ะ
ก็ได้นำกองทัพของพิษณุโลกในไปตั้งฐานที่มั่นอยู่ที่ทุ่งภูเขาทอง และก็เมื่อตอนที่กรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตก ในประวัติศาสตร์บอกว่า ท่านก็ได้คือเจ้าพระยาพิษณุโลกเรืองที่ว่านี้นะครับ ก็ได้ขอพระบรมราชานุญาตกลับมายังเมืองพิษณุโลกเพื่อจัดการศพมารดา คราวนี้เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้วจะยกกองทัพของเมืองพิษณุโลกกลับมาที่เมืองพิษณุโลกนี้นะครับ แล้วก็สันนิษฐานว่าในคราวนั้นเนี่ย นายทองดี เอ่อนายทองดีนี่คือพระราชบิดาของพระมหาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือเจ้าพระยาจักรีในขณะนั้นเนี่ยนะครับ เอ่อซึ่งนายทองดี เอ่อต่อมาก็คือสมเด็จพระบรมราชชนก เข้าใจว่าจะได้เดินทางมายังเมืองพิษณุโลกพร้อมกับเจ้าพระยาพิษณุโลกเรืองด้วยเพราะว่ามีความสนิทสนมกัน เมื่อคราวที่นายทองดีรับราชการอยู่ที่กรมมหาดไทย คราวนี้ทางฝ่ายพญาตากสิน เจ้าเมืองตากในขณะนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งให้ไปเป็น เจ้าพญาพญาวชิรประการเจ้าเมืองกำแพงเพชร ก็เดินทางไปที่กรุงศรีอยุธยาเพื่อไปรายงานตัว ก็พอดีจังหวะเดียวกันพม่าเข้ามาพอดีเลย เอ่อพญาตากสินก็เลยช่วยรบอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา เอ่อเห็นการสู้รบของบรรดาทหารกรุงศรีอยุธยาที่ว่า ห่างเหินการฝึกซ้อมไม่ได้รบกันมานานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความแตกความสามัคคีกันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ไร้ความสามารถแล้วก็ขาดระเบียบวินัย เจ้าตากสินนี่ท่านมองดูแล้วก็บอกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้กรุงศรีอยุธยาเห็นท่าจะไม่รอดแต่จะแตกซะแน่ ก็เลยตัดสินใจชวนสมัครพรรคพวกตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกไปทางทิศตะวันออก ไปตั้งฐานที่มั่นที่เมืองจันทบุรี โดยตั้งความหวังว่าจะต้องกลับมากู้เอกราชให้กรุงศรีอยุธยาให้จงได้ พระยาตากสินก็ตีฝ่าวงล้อมของกรุงศรีออกมาจากกรุงศรีอยุธยาไม่นาน กรุงศรีอยุธยาก็แตกถูกเผาวอดวายอยู่ที่เคยเล่าให้ฟังแล้วแหละนะครับ
ค่ะ
พระยาตากนี่ใช้เวลาเจ็ดเดือนยกกองทัพ กลับมากู้เอกราชกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ ขับไล่พม่าออกไปจนหมดสิ้น แล้วก็จะรื้อฟื้นให้กรุงศรีอยุธยากลับมาเป็นราชธานีดังเดิม ดูแล้วก็บอกมันยากมากเพราะว่าเสียหายยับเยินตามที่ว่าเกินแต่แก้ไข ก็เลยตัดสินใจไปตั้งราชธานีใหม่ที่กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร พร้อมได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ในขณะที่คนไทยในขณะนั้นก็ ต่างตั้งตัวเป็นใหญ่เป็นก๊กต่างๆไม่ขึ้นแก่กัน รวมห้าก๊กด้วยกันก็มีก๊กของพระเจ้าตากที่กรุงธนบุรีตามที่ว่า ก๊กเจ้าพระยาพิษณุโลกเรืองบ้านเรานี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก๊กเจ้าพระฝางเมืองสว่างคบุรีที่อุตรดิตถ์ ก๊กเจ้าพิมายแล้วก็ก๊กของนครศรีธรรมราช ส่วนพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี ก็พยายามที่จะรวบรวมคนไทยในก๊กต่างๆนี้ให้มาเป็น หนึ่งเดียวกันดังเดิม โดยยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลกก่อนเลยเป็นแห่งแรก ก็ทรงยกทัพเรือจากกรุงธนบุรี ก็มาทางลำน้ำน่านซึ่งเป็นแม่น้ำน่านเก่าเนี่ยนะครับแขวงเมืองพิจิตร ถึงบ้านก็เรียกว่าบางข้าวตอก ไอ้บางข้าวตอกในปัจจุบันน่าจะเป็นก็เรียกว่าบ้านดงกลางอำเภอเมืองพิจิตร ก็ถูกกองทัพของเมืองพิษณุโลก ซึ่งไปตั้งรับที่เมืองพิจิตรเนี่ยเกิดการสู้รบกัน กองทัพเมืองพิษณุโลกก็ระดมยิงปืน เข้าใส่ ถูกพระชงหรือว่าหน้าแข้งของสมเด็จพระเจ้าตากสินได้รับบาดเจ็บ กองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรีก็เลยต้องยกทัพกลับนะครับ เล่ามาให้ฟังตอนนี้ก็จะบอกว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรีทรงตั้งพระทัยจะมายังเมืองพิษณุโลก ในครั้งแรกก็เสด็จมาไม่ถึงเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ได้ทรงยกทัพกลับไปที่กรุงธนบุรีเนื่องจากทรงได้รับบาดเจ็บตามที่ว่า ส่วนในวันพุธหน้าก็จะเล่าให้ฟังถึง การที่จะเสด็จยกทัพมาอีกครั้งหนึ่งที่เมืองพิษณุโลกนี้ว่าจะเข้าเมืองพิษณุโลกได้หรือไม่ เราก็จะเล่าให้ฟังถึง เรื่องของเจ้าพระยาพิษณุโลกเรือง อนาคตชะตากรรมจะเป็นอย่างไรต่อไปพุธหน้าจะเสนอเรื่อง พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีกับเมืองพิษณุโลกตอนที่สองขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวท Phitsanulok โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวท Phitsanulok